สวัสดีค่ะ ปุ้ยสมฤดีสุรวิทย์นะคะ รับดูแลปรึกษาเกี่ยวกับงานประกันชีวิตและวินาศภัยทุกประเภทนะคะ วันนี้แวะค่ะมาทักทายกันเนาะเป็นคลิปที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าดีมีสาระก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก่อนอื่นต้องมาตอบคำถามก่อนมีเพื่อนๆนะคอมเมนต์เข้ามาใน inbox ส่วนตัวนะคะ ก็คือว่าเฮ้ยปุ้ยทำไมถึงสวยจังนะคะ ไม่ได้ศัลยกรรมนะคะอันนี้ถ้าใครอยากสวยนะคะ โหลดแอปได้เลยนะคะ B12 นะคะ เราก็จะสวยด้วยกันนะคะ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะมาเจอกันก็มีในส่วนของเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากกันในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ5 เทคนิควิธีรับมือนะคะ เมื่อเราไม่มีเงินชำระเบี้ยค่ะ ก็ก่อนอื่นเนาะก่อนที่เราจะไปรับมือกัน 5 วิธีเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะ ขั้นแรกเลยเมื่อเราเจอปัญหานะคะ ไม่มีเงินชำระเบี้ยประกันเนี่ยให้ปรึกษาตัวแทนนะคะ ที่ดูแลท่านอยู่ก่อนนะคะ ว่าเราเจอปัญหาแบบนี้ให้ตัวแทนเนี่ยเข้ามารีวิวกรมธรรม์นะคะ ทบทวนกรมธรรม์เพื่อให้เราได้ทราบถึงว่ากรมธรรม์เล่มที่เราถือครองอยู่เนี่ยค่ะ มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพหรือความคุ้มครองต่างๆ ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่รู้หรือหลงลืมไปนะคะ ขั้นแรกทบทวนก่อนนะคะ เมื่อเราทราบในสิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วเนี่ยเราก็จะไปกันข้อที่1นะคะ ข้อที่1ก็คือนะคะปกติที่เราชำระเบี้ยประกันเป็นรายปีนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนเป็นราย 6 เดือนนะคะ ราย 3 เดือน หรือราย 1 เดือน อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะ สามารถปรับให้สอดคล้องกับสภาวะสภาพคล่องในช่วงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ข้อที่2นะคะก็จะเป็นในส่วนของการกู้นะคะ กู้กรมธรรม์เพื่อชำระเบี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะกู้ค่ะชำระเบี้ยในปีนั้นๆได้เลยเนาะตรงนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาตัวแทนได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปในส่วนข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี้ก็คือการนะคะใช้มูลค่าเงินสดสำเร็จนะคะ คืออะไรนะคะ คือการที่คุณลูกค้าไม่ต้องชำระเบี้ยแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้รับความคุ้มครองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราทำทุนประกันไว้ที่ 1 ล้านบาทนะคะ ระยะเวลาคุ้มครองอยู่ที่ 20 ปีนะคะ แต่เราจะเลือกใช้ในส่วนของมูลค่าเงินสดสำเร็จนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือนะคะ ทุนประกันปกติที่เราทำไว้ 1 ล้านเนี่ยอาจจะลดลงนะคะ เหลือ 700,000 หรือเหลือ 600,000 อันนี้ก็ต้องดูท้ายกรมธรรม์ควบคู่นะคะ แต่ระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยยังอยู่ที่ 20 ปีเหมือนเดิม อย่างน้อยนะคะ เราก็ยังมีความคุ้มครองชีวิตนะคะ นี่คือข้อที่3นะคะ การใช้มูลค่าเงินสดสำเร็จนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 4 แล้วเนาะ ข้อที่4เนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ในส่วนของมูลค่าการขยายเวลานะคะคืออะไรนะคะคือการหยุดชำระเบี้ยเช่นกันค่ะแต่ยังได้รับความคุ้มครองนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเราทำทุนประกันไว้ที่1ล้านระยะเวลา20ปีนะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยอาจจะลดลงนะคะถ้าเราเลือกใช้สิทธิ์ในส่วนของมูลค่าการขยายเวลานะคะตัวอย่างเช่นมูลค่า20ปีนะคะอาจจะลดลงเหลือ18ปี15ปีอันนี้ก็ต้องดูท้ายกรมธรรม์ควบคู่ส่วนทุนประกันชีวิตที่เราทำไว้1ล้านเนี่ยยังคุ้มครองเหมือนเดิมอยู่ที่1ล้านนะคะนี่คือสิทธิ์ในข้อที่4เนาะการใช้สิทธิ์มูลค่าขยายเวลานะคะ ค่ะแล้วก็มาข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นข้อที่5นะคะ ข้อที่5ก็คือนะคะการเวนคืนกรมธรรม์นะคะการเวนคืนกรมธรรม์คืออะไรก็คือเรายกเลิกสัญญาระหว่างเรากับบริษัทนะคะก็คือไม่มีบริษัทก็ไม่คุ้มครองเราแล้วนะคะและเราก็ไม่ต้องส่งเบี้ยต่อนะคะแต่ว่าข้อนี้ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเนี่ยอาจจะได้รับเงินคืนมาบางส่วนด้วยนะคะในเรื่องของการเวนคืนกรมธรรม์แต่ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย5ข้อเนาะ ขอทวนนะคะข้อที่1ก็คือปรับเปลี่ยนการชำระเบี้ยนะคะข้อที่2ก็คือกู้กรมธรรม์เพื่อชำระเบี้ยข้อที่3ใช้สิทธิ์นะคะในส่วนของมูลค่าเงินสดสำเร็จข้อที่4ใช้สิทธิ์มูลค่าขยายเวลานะคะแล้วก็มาข้อที่5ก็คือการเวนคืนกรมธรรม์นะคะทั้งหมดที่กล่าวมา5ข้อเนี่ยแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ4ก่อนนะคะถ้าเราจะต้องเลือกเนี่ยให้เลือกใช้1ถึง4ก่อนเพราะถ้าเราเลือกใช้ข้อที่5คือการเวนคืนกรมธรรม์เลยเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยยกตัวอย่างแบบลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะมีกรมธรรม์อยู่แค่เล่มเดียวเนาะถ้าเรายกเลิกไปเนี่ยก็หมายความว่า เราก็จะไม่มีความคุ้มครองนะคะซึ่งถามว่าในสถานการณ์โรคระบาดหรือความไม่แน่นอนแบบนี้ที่ชัดเจนมากๆแบบนี้ ความเสี่ยงมันเยอะมากแล้วถ้าเราไม่มีความคุ้มครองเลยเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือเราก็จะไม่มีนะคะมรดกเงินสดไว้ให้ คนข้างหลังเลยนะคะคือพูดง่ายๆเราไม่มีความคุ้มครองชีวิตว่ามันเสี่ยงมากนะคะอย่างน้อยก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ทางเลือกข้อ1ถึงข้อ4ก่อนนะคะแล้วค่อยใช้ข้อที่5นะคะ ทั้งหมดกล่าวมาแล้วเนาะ5ข้อทางเลือกวิธีการรับมือนะคะเมื่อไม่มีเงินชำระเบี้ยนะคะข้อไหนนะคะเพื่อนๆติดใจสงสัยต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะหรือว่าต้องการให้ทบทวนกรมธรรม์ให้นะคะยินดีนะคะสามารถที่จะ inbox เข้ามานะคะปรึกษากันได้นะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ